สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้วัดศิวดลหรือว่ามามีนะครับ ได้แต่งตัวมัดหัวให้กับพ่อพญามื้อนี้รับบทเป็นพ่อพญา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
แม่น พี่พรชัยวรรณศรีนะครับกลิ่นแป้งแห่งความหลังฟ้าผ่ากลางใจ นะครับมื้อนี้มาล่ำเรื่องสังทองเงาะป่า
คิดฮอดอย่างแห้งเมื่อเห็นปองแปงเจ้าเคยพา
วัด
มากหลาย
อยากลืมอดีตแล้วล่ะ
เอา แม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
เพลงเดียวกัน
บ่แม่นก็แม่นโลด
ผมมาอีหลีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็ได้ฟังพี่น้องได้ฟัง
ได้ฟังแม่นบ่ครับ
ได้ฟังได้ฟัง
เป็นบุญหูเป็นบุญหูแต่น้อยๆเพลงนี้
อันนี้พี่เอพจนาครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
โอ้ บ่ได้เห็นในลูกนี่โดนนะได้พี่น้อง ตั้งแต่อินทรีอีสานแล้วกับวงพี่เอพร้อมเนาะ
มีปินมีหยังบ่ครับ บ่มีแม่นบ่ ทำนี่ก็ได้
วันนี้นะ ได้ยังครับได้ยังครับได้ยังครับ
พ่อเราอยู่เก่าเลยเนาะใส่ชุด
<laughs> แม่
กับพ่อ
แล้วกับยับเอา
แม่นค่ะพ่อ
อืม งามงามงาม
เอาใส่ยังน้อยยังสิมันยังเฉิด
ตั้งแต่สมัย เพิ่นยังอยู่วงพี่น้องเนาะ
จะมีแนวเสียงของพ่อเราอยู่บ่
ยังเดินเราบ่มีเด้ มีบ่มีปิ่นมีปิ่นอยู่เนาะ
เห็นไหมที่มันยัง
ครับ
เออใส่ได้แล้วบ่เนาะ
โอ้สีไปน้ำแน่
เอา
ใส่ชุดเขารับบ่ได้บ่แม่นพ่อ
มันสิเป็นแบบนั้นล่ะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ สิแลบท้องได้บ่ล่ะเนี่ย
ใส่ทำไม
ฮะ
เสือทำไม
โชว์วง มีจำเนียงอยู่บ่มื้อนี้
สำเนียงตัวเนาะ
เอาบ่
โอ้บ่แม่นสำเนียง
โอ้ย
ไอ้
พญาลำเพลิน
พญาลำเพิ่นเนี่ย
ละ ฝากแน่แหละโอ้ละ ถือให้ในข้าวหนึง
โอ้โอ้เพิ่นสิใส่สูท พี่น้องเฮามาเบิ่งพระเอกเขม เฮามาเบิ่งพระเอกเขมศิวดลใส่สูท เออเขมกมลชัยขอโทษ เอาแต่นาราบูดเขายังร่วมได้เนาะเฮาก็เขมศิวดลรวดแล้ว ศิวดลเขมบ่หรือสิเขมศิวดล พ่อหนูถือกล่องหนูหูดสิไผบ่ได้ได้บัดนี้
เอาสนะ
เออถือกล่องเอาเองบัดนี้
เออถือเอาเองบัด
นะ
โอ้น้องฝ้าย คือสวยแต่เฮ็ดจังไดก็สวยดอกคนสวย
ใครๆก็พูดอย่างนั้นบ่ได้ท่อมตัวเลยเด้
<laughs>
บ่ได้ท่อมตัวเลย
นะครับ
ละพอ แต่เปิดหาตาลองไปเพลงเดียว
เออ
ลองไปตั้งนี้
<laughs>
เบิดแล้ว
เราออกแล้วก็เน่าเอา
บ่ถอดพ่อ
โอ้ยอย่าว่าถั่วหั้งก็เปลี่ยนมา
พ่อ
ฮะ ดึงไปโลดสิมาบ่จอดจั่งใดฝ่ายมาหาว่าเว้าบาป
นี่เราเพิ่นเป็นซาง
เสียบให้มันสุดเด้อจ้าบ่สุดแตกอีกเด้อ
แค่นี้
ให้น้องฝ้ายรูดซิปให้พี่น้อง โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น มันขึ้นอยู่ฝ้าย <laughs> เอ็นแห้งหลาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวให้ไป
เหลือสนิทแล้วพี่น้องเกือบว่าจอดของไอ้ละ
ซิปน่ะ
สิบนี่เหลือประมาณนี้ดึงดูสิ
เอาเพิ่นสิขึ้นแล้วเด้
ไปตัว
เตรียมตัวพี่น้อง
เพลงโชว์
พญารำเพลิน ฟิวเอาพี่สวยแท้
สวยเนาะ เพิ่นเห็นบ่
ยืนพอกันพี่น้อง วันนี้ที่บ้านเราสาวน้อยพรุ่งนี้เจอกันที่ทำ
วีรพงษ์
วีรพงษ์ต่อครับพี่น้อง
ใช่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 
จะส่งเพลงยังไปให้แน่ดอกนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งเอาหนางาน
พยายามบอกให้ส่งกับมิกซิลี
ผมมันลืมแหม
กระตาม
ไม่มันลืมแหมบ่ฮู้ว่า
เขาก็สิส่งจังอันเบิ่งจังฟังฟ้ามันยังบ่ได้ให้เจ้าลองถ้าคุบเอาเลย
เดี๋ยวเขาจะขึ้นกลุ่มปิดแล้วพี่น้อง
ใช่เพราะว่าเขาปิดกลุ่มเปิดแล้ว
นะครับก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสร้างแต่งหน้าแต่งตัวส่วนทางด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามีผู้ใดแน่พี่น้อง
คอยเสียมันอยู่เลย
<coughs>
ก็เฮ็ดแบบเฮ็ดออกไปก็เฮ็ดคือที่บาทที่บอก
สวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
ผู้
คนเป็นเทวดาเนี่ย
เทวดา
อันนี้คือเป็นสวนลานเฮ็ดนี่มันเหลือแต่บทบาทตอนนี้ว่าได้สิเฮ็ดได้สมบทบาทบ่ให้พี่น้อง
พี่เงาะนะครับ พี่เงาะของเรานะครับ
แสดงได้ซ้ำใดบทบาทมันก็สมบทบาทตอนนี้แต่งการแต่งตัวคือโอเคแล้ว
พี่เงาะป่าบาใบนะครับ สังทอง โอเวอร์แมนพี่โอ
ก็ให้พี่น้อง FC ที่ว่าที่พี่น้องที่รอเบิ่งรอชม
เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวขึ้นพญาลำเพลินก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานนะครับ ของกันนะครับแค่สีเขามา รับเงินต่อก่อนนะครับวันนี้นี่หมอรับของผู้ใดบ่เข้าใจรับเงินต่อก่อนบ่เข้าใจช่วงบ่เข้าใจฉากของไหนมาถามคู่กันเด้อกับคู่มานี่อยู่ทางขางนี้นะครับเด้อ ครับผม
จักที่เป็นผู้ใดยางรอๆนั่นมื้อนี่ล่ะ
หลาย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  จักสิแม่นผู้ใด
นะครับ อดีตทีมงานพระเอกนะครับ มามื้อนี้หวนขึ้นสู่เวทีอีกครั้งนะครับ
นี่ขออนุญาตยางพาน ว่าโอ้
ท่าทางบ่
อันนี้แต่งหรือบ่แต่งนี่
ฮะโอ้ย
เอา
คน
กล้องนี่คือหน้าขาวแท้
ฮะ
เอาอีหลีขาวอีหลี
ก็กล้องคนรอกล้อง
เบิ่งขาวอีหลี
เคยทางหก
ยังขาว
นะ
ตาขาว
ขาว เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวไป standby นะครับเพราะว่าเข็มต้องขึ้นฝั่งโน้น
เป็นร่องผิวหรือเป็นผิวนี่
ว่าดำกับบ่
ลงนิดเดียว ลงไปนิดหน่อย
อ๋อลงนิดเดียวที่เหลือผิวแท้ ลงนิดเดียวที่เหลือผิวแท้
ว่ามื้อนี้เป็น
ว่าผู้ใดสิมาเป็นเขย
เป็นเขาเอิ้นหยังก่อนเนื้อ ทั้งศาสตร์และศิลป์แล้วก็เป็นบรมครูให้เฮา ได้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะ
ทุ่มเททุ่มใจแล้วก็ทุ่มแรงกาย
อดีตทีมพระเอก
คือว่าดังแท้
ทีม
นี่ที่ผู้
ทีมอินซีอีสานเนาะ
ต้นฉบับมา
ก็มาตั้ง
มันมีคู่มีมาตั้งแต่ว่ายุคที่มาพระซีอีสานที่โอไปเล่นเนี่ยถือว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างอบอุ่นเนาะ
ครับ
ครับเป็นบางเงาะนี่ล่ะ
ครับ
ได้ย้อนรอยกลับมาอีกครั้งหนึงเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขานี่แหละนะครับก็มาหาน้องๆนุ่งๆนี่แหละ
ครับ
จังไหนก็มื้อนี้ไอ้เงาะเขาอยู่ไกลๆเด้อ นะครับอยู่ไกลๆเด้อสาธุเด้อของข้อผิดเด้อ หลุยมาหาบังเงาะได้ไหม
โอ้
เอาไล่มดเราได้นี่
สร้างว่า
สาธุเด้อ
ไปเอาไป standby เดี๋ยวไป standby ก่อนครับนะครับ
ไป standby
ครับเพราะว่าจะได้ขึ้นพญาลำเพลินก่อนนะครับ โอ้ย
อันนี้น่าแหล่ป่ะนี่
บัวพี่อีนาเลยอยู่พี่
เอาคนละคนคนละ
เออคนละคน อันนี้อีนาน้อย
นี่น่าเอออันนี้น่าเตะปากกันอยู่
เจโรด
อีอาทิ
โอ้ยลืมเข้าอัน
สิพากันเป็นอิหยังสิเว้าบ้านน้ำกันอยู่บ่ได้
เอามานำกัน
ผู้หนึงบอกเจ้าหนึงผู้หนึงบอกเจ้าหนึง
ผู้เลี้ยงน้ำเขาบ่นี่อันนี้อีนาแหล่
คือว่า
ส่วนบูจักรพันธ์น่ะอีนาน้อย น้องบูดเออไอ้น้องบูดดานี่มันอีนาแหล่
ว่าสิไปหูน้ำเจ้าเนาะไปด่ากันได้ยังเลย
บ่ติดตามบ่ติดตามบ่ติดตาม
เขาเลยที่ตามอยู่แล้วว่าเขาไปตนา ไปตนาที่เจ้าอื่น มาบังคับคนติดตาม
เดี๋ยวก็จะเป็นล่ำผู้ไทยของ คุณแม่ คุณพี่ อันนี้ก่อนนะครับ พี่เอประจำลำผู้ไทยก่อน
จ้ะ
ครับ ลำผู้ไทยแล้วกับพญาลำเพลิน พญาลำเพลินต่อด้วย
พร้อมไหมคะพร้อมไหมพร้อมไหม
นะครับพี่น้อง เอาขึ้นใจสีเดียวกัน
คนละสี
นัดกันเตี่ย
บ่แม่นอันนั้นสีเลือด
ฮะ
สีเลือดนก
เลือดอย่างอันนี้เด้
เลือดคน
โอ้ย เอ้ย
สีแดงจ้ะแดง
งามงามงาม คนสวยแต่งอะไรก็สวยไม่ต้องแต่งเยอะ
ค่ะคนทางคนก็สวย
โอ้ยเอาขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้ออย่าพากันด่าข่อยเด้อ
แล้วสีดาอีหยัง
น้องชุมแพ
นู่นน่ะงึดหลาย
น้องชุมแพ
ให้เพิ่นด่าโลดเพิ่นบ่ขี้คร้านด่า
พี่น้องเตรียมตัวเตรียมตัว ไปสแตนบายวิทยาอยู่ไสวิทยามาหรือไป วิทยานี่ อ่ะไปสแตนบายพี่น้อง ทางนั้นนี่อาจารย์นักดนตรีเตรียมพร้อมครับพี่น้อง มีแต่ผู้รอๆอาจารย์นักดนตรีก็ได้
ปฏิเสธบ่ได้แล้วครับ
ฮะ
หลักฐานมันมัดตัวครับ
แม่นบ่ครับ
คือสิดินบ่หลุดดอก
เอา
ผมจับแค่นี้
ผมก็บ่กล้ายัดเยียดดอกในความจริงมันก็มีอยู่
สิดินบ่หลุดครับ
แม่น
หลักฐานมัดตัวดินบ่หลุด
เรารออยู่แต่ใดอาจารย์ใจเนาะอาจารย์เนาะคุณน่ะ สุดยอด ฮะ ลอยเมียพะนะ โอ้ย คือว่าให้เราแห้งแท้ อาจารย์เมื่อกี้รับในเวลางานอีกแล้วพี่น้อง โอ้
พระเอกไขกระมวลเข้ม
เขมกมลชัยครับ
โอ้โคตรโพ่เนาะขึ้นเนาะ
แนวใด
ไปนั่งไล่สดตบยุงเซย
เจ้าคือเห็นข่อย
ฮะ ไปติดตามอยู่เนาะ ข่อย FC เจ้าได้นี่
โอ้บ่
ข่อย FC ได้นี่
ที่พิมพ์ด่าหลายๆนั่นมันเจ้าที่สั่น
ฮะ
ที่พิมพ์ด่าข่อยหลายๆมันเจ้ามันบ่
นั่นล่ะ เขมเป็นอะไรครับ ทำไมไม่เป็นจริง ๆ เลย
แน่
ข่อยผู้เขียนจะเห็นได้ใส่โคของมือซื่อๆเด้
เอาว่า ฮะ เตรียมตัวแล้วพี่น้อง ทางด้านนี้คือแดนเซอร์นะครับทีมแดนเซอร์
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อดีๆที่
เอาละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับก็เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง นะครับถ้าให้พี่น้องเบิ่งว่า นะครับเฮาเฮ็ดอีหยังอีหยังกันแน่นะครับก่อนที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับช่วงนี้ก็เริ่มไล่เข้ากลุ่มปิดแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ความมาความแพงในการติดตามนะครับและก็ให้กำลังใจมาตลอดนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บักหล้าแหน่เด้อนะครับ ติดตามบักหล้าขึ้นหลายๆ แน่นะครับ เอ้า อันไหนมันบ่ดี อันไหนมันผิดมันพลาดนะครับ อันไหนเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ฮักกันด้วยใจนะครับ บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วครับ สวัสดีครับ